บางเรื่องอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะอย่างคดีนี้นะครับ เป็นคดีที่ทีแรกเนี่ยโอ้โหนี่ทัวร์ก็ไปลงคนขับรถตู้นะว่ามีเนี่ยเด็กสาวอายุ13 ปีนั่งรถตู้จากขอนแก่นเข้ากรุงเทพมาหาพ่อแม่ที่กรุงเทพแล้วเด็กเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย โดนคนขับรถตู้เนี่ยมอมยาข่มขืนบนรถนะครับจนทำให้เธอเนี่ยสติแตก ล่าสุด เรื่องนี้ ทางเด็กเนี่ยรับบอกว่ากุเรื่อง นะฮะกลายเป็นว่าคนขับรถตู้เนี่ยบริสุทธิ์นะครับนี่ก่อนหน้านี้ถูก ประณามไปหลายวันเลยคุณผู้ชมโดยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือกรณีที่ว่ามีเด็กหญิงวัย13อ้างบอกถูกคนขับรถตู้เนี่ยที่เขาเรียกว่าณเดชน์นี่นะ อายุ50 ปีเนี่ยมอมยาเธอแล้วก็ขืนใจในระหว่างที่เนี่ย นั่งรถตู้จาก ขอนแก่นเนี่ยเข้ากรุงเทพเพื่อมาหาพ่อแม่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็บนรถเนี่ยส่งคนทยอยส่งคนหมดแล้วเหลือเธออยู่บนรถเป็นคนสุดท้ายแล้วเธอก็ ถูกมอมยาคือให้ดื่มน้ำแล้วก็หมดลักษณะก็คือแบบ สลึมสลือจากนั้นก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตำรวจนะได้มีการสอบปากคำเด็กหญิงวัย13ที่โรงพยาบาลขอนแก่น ซึ่งอาการน้องก็ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีอาการคล้ายกับว่าเนี่ยจิตใจไม่ปกติเนี่ยเหมือนเด็กที่มีอาการเพ้อมีอาการสติแตกนี่นะ ล่าสุดสอบปากคำเด็กหญิงวัย13รับสารภาพบอกว่ากุเรื่องขึ้นมา เรื่องราวที่ออกข่าวไปเนี่ยมันไม่จริงนะครับ โดยเธอเนี่ยไม่เคยออกมาระบุว่าคนขับรถตู้ล่วงละเมิดทางเพศ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่คนที่ให้ข้อมูลเนี่ยก็คือคนในครอบครัวของเด็กอายุ13เนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลนักข่าว เรื่องนี้ มีรายงานบอกว่าเนี่ยคือตัวเด็กเองก็ถูกล่วงละเมิดอ่ะแต่ว่าตอนนี้ ที่ยืนยันได้ก็คือว่าตัวผู้ที่ล่วงละเมิดเนี่ยไม่ใช่คนขับรถตู้นะครับคนขับรถตู้เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นผู้กระทำนะครับ วันนี้คุณผู้ชมฮะทางตำรวจ ได้มีการแถลงเลยนะครับโดยรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิ ก็ได้มีการแถลงความคืบหน้าหลังจากสอบปากคำพยานแวดล้อมครบทุกปากโดยพยานทุกคนให้การในทิศทางเดียวกันว่าคนขับไม่มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหา ส่วนการสอบปากคำเด็กหญิงผู้เสียหายวัย13สารภาพบอกว่าไม่มีเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศ ส่วนสาเหตุที่มีการกล่าวอ้างเรื่องดังกล่าว ยังไม่สามารถให้เหตุผลได้เนื่องจากผู้เสียหายเองยังเป็นเด็กอยู่การสอบสวนก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องนี้เขาบอกว่าเนี่ยแยกออกเป็น2ประเด็น คือกรณีที่กล่าวหาคนขับรถตู้ ก็ถือว่าไม่มีความผิดแล้วนะตอนนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์เนื่องจากว่าทั้งพยานทั้งหลักฐานทั้งคำให้การต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปผูกมัดอะไรคนขับรถตู้ได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ท้ายนะครับมีพยานที่ ให้การว่า น้องเนี่ยไม่ได้ลงเป็นคนสุดท้ายระหว่างทางเนี่ยระหว่างที่นั่งมาโดยตลอดเส้นทางเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์หรือมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นบนรถหรือมีการล่วงละเมิดหรืออะไรตามที่เป็นข่าวนะครับปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยก็ยังอยู่ในความดูแลของทาง คุณหมออยู่หรือนายแพทย์เนี่ย ในการที่จะดูอาการของเด็กอยู่นะครับ
ขณะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านย่าของเด็กที่อยู่ที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คุณย่าที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ให้ข่าวด้วยนะครับ ย่าวัย 63 ปีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเนี่ย คือถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็อยากจะขอโทษคนขับรถตู้ที่ได้รับผลกระทบยืนยันว่าย่าเองก็ไม่ได้มีเจตนาให้ร้ายหรือปรักปำแต่เพราะความเป็นห่วงหลานสาวเล่าให้ฟังอย่างไรย่าก็สื่อสารไปอย่างนั้นนะครับ อีกทั้งอาการของหลานเองเนี่ยคือหลังจากกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยกลับมาที่บ้านที่อำเภอแวงน้อยที่ขอนแก่นเนี่ยก็มีอาการดูแปลกๆเนี่ยผิดปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
บ่ได้นอนเลย เขา โอ้ยจักสิวางใดแหล้วยายก็เสียใจว่า เอ้าหลานกูคือเว้ากูฟังแบบนั้นบัดนี้ผลในการคือสิมาว่าแบบนี้คือสิจั่งซั้นจั่งซี้ ยายก็เสียใจขอโทษขออภัยนำความที่หลานเว้าให้ฟังหลานก็ได้เว้าให้นักข่าวไปฟังวางซั้นให้การไปจั่งซี้ หลานก็ขอโทษหลายๆนะขอโทษหลายๆเลยยกมือขอย่อมือไหว้ขอโทษเพิ่นบ่ได้ปักปำเพิ่นคือเว้าตามหลานเว้าให้ฟังให้การไปจั่งซั้นซ้ำนั่น31
นี่นะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าคนขับรถตู้เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ผู้เป็นย่าก็ขอโทษนะครับ ส่วนอาการของเด็กที่มีอาการแปลกๆหลังกลับจากกรุงเทพเกิดจากอะไรนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบสวนกันต่อไปอย่างละเอียด แต่ว่าก็ต้อง เรียกว่าต่อหน้าทีมสหวิชาชีพเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่นะ13 ปีนะครับ